อีกหนึ่งเคล็ดลับที่เพื่อนช่างหลายท่านไม่กล้าบอกเพื่อนๆ คือการหุ้มหนังตู้ลำโพงอย่างไรให้สวย เข้ามุมอย่างไรให้เนียนๆแบบนี้ สำหรับคลิปนี้ผมมีคำตอบให้ครับ คลิปก่อนหน้านี้เป็นการทำสีภายในตู้ลำโพงบลูทูธ นะครับ เพื่อนๆอยากรู้ว่าทำอย่างไรก็ปัดขวา ไปดูคลิปที่หน้าช่องได้เลยขาวๆเนียนๆแบบนี้เลยครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาหุ้มหนังตู้ลำโพงบลูทูธกัน หุ้มอย่างไรให้สวย อันดับแรกนะครับ ผมก็จะวัดขนาดตู้กับหนังให้พอดีกันก่อน หลังจากนั้นผมก็จะใช้ปากกา มาร์ก จุดบริเวณที่จะทากาว ส่วนที่ไม่ใช้ก็จะตัดออกแบบนี้เลยเพื่อนๆ เอาไว้ใช้หุ้มในส่วนต่อไป ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการ ทากาว ก่อนที่ผมจะทากาว ผมก็จะมาผสมกาว เพื่อที่จะให้กาวเขามีความเหนียวหนืดน้อยลง โดยการใช้สารละลายกาวกับกาวด็อก ที่เขาใช้คู่กัน หลังจากนั้นผมก็จะคนให้เข้ากัน เพื่อให้กาวกับสารละลายกาวเข้ากันได้มากที่สุด เป็นลักษณะคล้ายกันกับน้ำผึ้ง เวลาที่เราผสมกับสารละลายกาวเข้าไปแล้ว เพื่อที่จะง่ายต่อการทากาว แล้วที่สำคัญยังทำให้เราประหยัดกาว และสามารถใช้กาวทาได้ทั่วบริเวณพื้นผิวที่เราจะทา เมื่อผสมกาวเสร็จแล้ว เราก็จะนำกาวมาเทบริเวณที่หนัง เทเฉพาะบริเวณที่เราจะทากาว หลังจากนั้นเราก็จะใช้เกรียงปาดกาว เป็นตัวปาดกาวให้ทั่วบริเวณหนังที่เราจะทา ต่อมาก็จะมาทากาวที่ตู้ลำโพง โดยการเทกาวลงไปให้ทั่วบริเวณ หลังจากนั้นก็จะใช้เกรียงปาดกาวปาดให้ทั่วบริเวณผิวของตู้ลำโพง ส่วนที่ในซอกในมุมเล็กๆ เกรียงเข้าไม่ถึงผมก็จะใช้แปรงสีฟัน นะครับ ใช้แปรงสีฟันแหย่เข้าไปตรงซอกตรงมุม ส่วนเว้าส่วนโค้ง เน้นย้ำนะครับเพื่อนๆ ให้ทาทั่วบริเวณส่วนเว้าส่วนโค้ง จุดนี้คือสำคัญนะครับ ถ้าเพื่อนๆหุ้มหนังไปแล้ว ถ้าส่วนไหนไม่มีกาวจะทำให้กาวไม่ติด และเราก็ปล่อยให้กาวเซ็ตตัวสัก1 นาที เมื่อกาวเซ็ตตัวได้ที่แล้ว ผมก็จะนำทั้งสองส่วน มาหุ้มใส่กัน ผมจะหุ้มด้านบนก่อนนะครับ โดยการเอารอยต่อของหนังไปสุดกันที่ใต้ลำโพง ใต้ตู้ลำโพง ส่วนช่องเพจด้านบน ผมก็จะกดลงไปในช่องให้ได้ลึกที่สุด โดยการย่นหนังลงไปในช่องเพจให้ได้ลึกที่สุด เมื่อเวลาเรากรีดช่องแล้ว จะทำให้หนังไม่ค่อยตึงแล้วดึงเข้ามุมง่าย แล้วนี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมเลือกใช้ หลังจากนั้นเราก็จะใช้มือลูบแล้วก็ไล่ส่วนที่ย่น ให้หนังส่วนที่ย่นนั้นตึงเรียบไปกับผิวที่เราได้ทากาวไว้ อย่าให้เป็นฟองอากาศนะครับเพื่อนๆ ลูบๆดึงๆให้ทั่วบริเวณ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาทาด้านต่อไปกันครับเพื่อนๆ สังเกตว่าทำไมผมถึงทาทีละด้านนะครับ เพราะว่าทาทีละด้านเราจะ control หรือควบคุมหนังกับตู้ลำโพงได้ง่ายกว่า เทคนิคนี้ผมลองใช้ดูแล้วนะครับ ทาง่ายนะครับ แล้วก็ควบคุมกาวแล้วก็พื้นหนังที่เราทาได้ง่ายกว่า การที่ว่าเราจะทาทีเดียวทั้งแผ่นแล้วเรามาแปะเลย อย่างนั้นจะทำให้เกิดฝุ่นหรือเม็ดเศษต่างๆ ติดพื้นผิวบริเวณกาวหรือหนังได้ หลังจากนั้นผมก็จะดึงหนังให้ตึง แล้วก็แปะไปที่ตู้แบบนี้เพื่อนๆ แล้วเราก็จะใช้มือลูบไล่ฟองอากาศไล่ให้เรียบไปกับพื้นหนังตู้ลำโพงเลยครับเพื่อนๆ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับที่มือใหม่หลายๆท่านกลัวมากก็คือการดึงหนังเข้ามุมนะครับ บางท่านก็ดึงไม่เป็นดึงเข้าไม่ถูกทำมุมไม่สวย มาเดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคแล้วเอาเพื่อนๆนำไปใช้นะครับ อันดับแรกก็จะใช้กาวทาบริเวณด้านมุมก่อน หลังจากนั้นปล่อยให้กาวเซ็ตตัวให้แห้งสัก1 นาที แล้วเราก็จะใช้นิ้วโป้งดึงมุมของหนังนะครับ ย้ำนะครับ ดึงบริเวณด้านมุมที่เป็นฉากดึงเข้ามาหาตัว หลังจากนั้นก็ใช้นิ้วโป้งอีกข้างหนึ่งกดหนังให้เข้ามุม แล้วเราก็จะใช้เกรียงปาดกาวนี่แหละครับ เป็นตัวช่วยในการยัดหนังให้เข้าไปในมุม ก็มุมก็จะสวยๆประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆมือใหม่ก็ใจเย็นๆนะครับ ขั้นตอนนี้ค่อยๆทำไป มาผมจะทำให้เพื่อนๆดูอีกสักหนึ่งรอบนะครับ ก็คือใช้แปรงทากาวบริเวณด้านมุม เพื่อนๆสังเกตนะครับ มุมโค้งนะครับที่หนังให้เพื่อนๆแบ่งหนังให้เท่ากัน แล้วก็จับด้านมุมของหนังนะครับ ดึงเข้าหาตัวดึงเข้าในตู้ลำโพงนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งอีกฝั่งหนึ่งกดยัดหนังเข้าไปในมุมแบบนี้ครับเพื่อนๆ ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆดึง ค่อยๆกดไป อย่าดึงแรงนะครับ ดึงไปในทิศทางที่หนังเขาจะไป แล้วเขาก็จะเข้ามุมได้เองแบบอัตโนมัติแบบนี้เลยครับเพื่อนๆ อยากให้หนังเข้ามุมได้สนิทก็จะใช้เกรียงปาดกาวตัวนี้เป็นตัวยัดให้หนังเข้าไปในมุม ง่ายๆแบบนี้เลยครับเพื่อนๆไม่ยากลองทำดูนะครับ ทำได้1มุมแล้ว มุมที่2มุมที่3ก็จะสวยตามมาเองมุมแรกอาจจะไม่สวยนะครับเพราะว่าเรายังไม่รู้เทคนิคในการดึงมุม มาเรามาดูกันอีกรอบ เพื่อนๆจะได้ทำได้นะครับ ใช้แปรงทากาวให้ทั่วบริเวณ ที่เราจะดึงหนังเข้าไปแปะ ทิ้งไว้สัก1นาทีนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นเราจะใช้นิ้วโป้งนะครับดึงหนัง ที่ตรงกันกับมุมนะครับ ดึงขึ้นมาแล้วก็ ใช้นิ้วโป้งอีกฝั่งหนึ่ง ดึงเข้าหาตัว แล้วอีกฝั่งหนึ่ง ยัดเข้ามุมแบบนี้ครับเพื่อนๆยัดเข้ามุมแบบนี้ นะครับนิ้วโป้งหนึ่งดึงนิ้วโป้งหนึ่งยัด ให้ประสานกันไปนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับทุกมุมแบบนี้ มุมที่ได้ก็จะออกมาสวยๆแบบนี้นะครับ ถ้ายังไม่เข้ามุมก็ใช้เกรียงนะครับเกรียงปาดกาวของเราเนี่ยแหละครับ ยัดเข้าไปในมุม ก็จะได้มุมสวยๆเนียนๆแบบนี้เลยครับเพื่อนๆ มาครับมาดูกันอีกทีเพื่อนๆจะได้ทำได้นะครับ ใช้ นิ้วโป้งนะครับดึงเข้าหาตัวแล้วก็ใช้นิ้วโป้งอีกข้างหนึ่งกดลงไปในมุม ดึงเข้าหาตัวกดเข้าไปในมุม ดึงเข้าหาตัวแล้วก็กดเข้าไปในมุม นิ้วโป้งสองข้างให้ประสานงานกันแบบนี้นะครับเพื่อนๆเทคนิคนี้นะครับที่เพื่อนช่างหลายๆท่านเขาอาจจะไม่บอกและบางท่านก็อาจจะบอก สำหรับ เพื่อนช่างท่านไหนที่ไม่เห็นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมต้องการที่จะแบ่งปันความรู้ แล้วก็เทคนิคต่างๆให้กับมือใหม่นะครับที่ต้องการอยากจะหุ้มหนังตู้เอง ไว้ใช้เองนะครับด้วยฝีมือของตัวเอง เป็นงาน DIY ครับเพื่อนๆก็ต้องใช้ทักษะ และความพยายาม เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆกับการเข้ามุมสวยๆเนียนๆแบบนี้นะครับ ทักษะในการเข้ามุมของผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะอาศัยฝึกว่าเราทำบ่อยๆทำประจำนะครับก็จะชำนาญไปเองส่วนเพื่อนๆมือใหม่นะครับก็ ค่อยๆทำไปนะครับไม่สวยแล้วก็แก้ทำใหม่ได้นะครับอย่าไปใจร้อนนะครับเดี๋ยวจะทำให้หนังที่เราหุ้มขาดนั่นเอง มาถึงขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนของการตัดหนังที่เราไม่ใช้แล้วนะครับก็คือหนังที่เราหุ้มแล้วมันยื่นเข้าไปเราจะตัดออกนะครับเป็นมุมแบบนี้เลยครับ ก็คือเก็บหนัง ตัดส่วนที่เราไม่ใช้ออกโดยการใช้เกรียงนะครับเกรียงปาดกาวของผมนี่ครับกดเข้าไปที่มุมลูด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 เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะใช้คัตเตอร์กรีดเข้าไปที่มุมแบบนี้นะครับ ใช้เกรียงปาดกาวนะครับกดหนังลงไปให้เข้ามุมหลังจากนั้นเราก็จะใช้คัตเตอร์กรีดไปเลยครับเพื่อนๆย้ำนะครับใช้คัตเตอร์คมๆหน่อยนะครับกรีดไล่กรีดกรีดไปแบบนี้เลยครับ ทั้งสองด้านนะครับเพื่อนๆกรีดไปให้ทั่วเลยแบบนี้ หนังของเขาก็จะขาดหลุดออกมาเป็นแบบนี้นะครับทำไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนนะครับ นี่แหละครับใช้เกรียงกดกรีดกดกรีดแบบนี้ครับเดี๋ยวงานก็จะออกมาสวยเนียนๆแบบนี้เลยครับเพื่อนๆ นะครับมาถึงขั้นตอนการเจาะช่องเพจนะครับเพื่อนๆที่เราได้ย่นไว้ตั้งแต่รอบแรก อันดับแรกนะครับก็จะทำการทากาวด้านใน เพื่อที่จะดึงหนังเข้าไปติด แล้วก็ปล่อยให้กาวเขาเซ็ตตัวสัก1นาที หลังจากนั้นเราก็จะมากด หนังลงไปในช่องเพจให้ได้ลึกที่สุดนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะใช้นิ้วโป้งสัมผัสว่าส่วนมุม จะอยู่ตรงไหนนะครับใช้ปลายนิ้วโป้งสัมผัสว่ามุมขอบไม้อยู่ตรงไหนแล้วก็ใช้นิ้วโป้งกดไว้หลังจากนั้นเราใช้คัตเตอร์กรีดจากปลายนิ้วโป้ง มาประมาณ ครึ่งหนึ่งของช่องเพจแล้วก็ไปกรีดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ กรีดลงมาให้ชนกันแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้นิ้วโป้งกดลงไปในช่องเพจให้ได้ลึกที่สุดเหมือนกันเพื่อนๆหลังจากนั้นใช้คัตเตอร์แบ่ง แต่ละส่วนให้เท่ากัน นะครับ สังเกตว่าผมจะกรีดจากปลายนิ้วโป้งห่างจากปลายนิ้วโป้งประมาณ 5 มิลนะครับประมาณ 5-7 มิล เราก็จะกรีดแบ่งแต่ละส่วนละส่วนให้เท่ากันแบบนี้ หลังจากนั้นก็จะใช้มืออีกฝั่งหนึ่งนะครับดึงหนังลงไปแปะด้านใน ส่วนมืออีกฝั่งหนึ่งก็จะกดหนังลงไปให้เข้ามุมแบบนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองไปฝึกทำดูนะครับ แรกๆอาจจะทำไม่ถนัดไม่ได้นะครับส่วนถนัดแล้วก็จะเข้ามุมได้สวยๆเนียนๆแบบนี้ นะครับสำหรับช่องเพจด้านบน นะครับย้ำเลยว่าแบ่งแต่ละส่วนให้เท่ากันค่อยๆทำนะครับเพื่อนๆใจเย็นๆ หลังจากนั้นก็จะ ใช้มืออีกฝั่งหนึ่งดึงหนังเข้าไปปิดด้านใน อีกฝั่งหนึ่งก็จะ ใช้นิ้วโป้งกดให้เข้ามุม นะครับเนียนๆแบบนี้นะครับ ง่ายๆครับเพื่อนๆลองทำกันดูนะครับใจเย็นๆนะครับ นิ้วโป้งหนึ่งกดเข้ามุมอีกนิ้วโป้งอีกฝั่งหนึ่งดึงเข้ามุม มุมที่ได้ก็จะออกมาเนียนๆแบบนี้เลยครับเพื่อนๆลองไปฝึกทำดูนะครับง่ายๆแบบนี้เลยครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเทคนิคการหุ้มหนังตู้ลำโพงอย่างไรให้สวยๆเนียนๆเข้ามุมโค้งเนียนๆแบบนี้เลยครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ หรือกดบันทึกคลิปไว้นะครับ เพื่อไว้ดูเวลาเพื่อนๆหุ้มหนังก็เอาไว้ทำตามได้เลย หรือเพื่อนๆจะดูคลิปนี้แล้วไว้ทำตามก็อย่าลืมกดบันทึกคลิปนี้ไว้บนช่องของเพื่อนๆนะครับ ไว้ทำตามในครั้งต่อไปได้เลย กับการหุ้มหนังตู้ลำโพงบลูทูธยังไงให้สวยๆเนียนๆแบบนี้ การเข้ามุมง่ายๆแบบนี้เพื่อนๆมือใหม่ก็ทำได้ ลองไปทำตามกันดูนะครับ